Furby Family
เอาเฟอร์บี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กับช่อง
ค่ะ
Furby Family
เอวันนี้หม่าม้าก็จะมีโทรศัพท์ใหม่มาให้เฟอร์บี้ค่ะ ดีใจไหมลูก
ดีใจค่ะ
เอ้ย เบื่อไหมคะ โทรศัพท์เก่าอะ
เบื่อค่ะ ไม่เชื่อดูเคสค่ะ
ไหนดู <laughs> ไม่ใช่ดูเคส แล้วมันเกี่ยวอะไรกับเคสล่ะลูก ฮะ มันเกี่ยวอะไรกับเคสไหนหม่าม้าขอดูหน่อยหม่าม้าขอดูโทรศัพท์เก่าหน่อย เอาโทรศัพท์เก่าให้หม่าม้าดูหน่อย ให้เพื่อนๆดูหน่อยว่าโทรศัพท์เก่าเฟอร์บี้เป็นยังไง นี่ของเฟอร์บี้นะคะ เฟอร์บี้ก็น่าจะใช้มาประมาณสามปีได้แล้วมั้งคะลูก คือนานมากแล้วอะ่ะ อันนี้คือแบบนี้คือกล้องไลกาเลยเห็นไหมมีกล้องสามตัวเลยมั้งเนี่ย มันเป็นรุ่นหัวเว่ย พี สามสิบ Pro นะคะ คือตอนนั้นฮิตมาก แล้วถ่ายรูปสวยหม่าม้าก็เลยแบบอยากซื้อมาให้เฟอร์บี้ใช้เพื่อจะถ่ายรูปแต่เฟอร์บี้ก็ไม่เคยใช้ถ่ายรูปเลยดูดิมันเก่ามากเลยเดี๋ยวมันแตกหมดแล้วเนี่ย วันนี้หม่าม้าก็เลยจะมาซื้อโทรศัพท์ใหม่ให้เฟอร์บี้
หนูใช้เล่น
อันนี้อันนี้อันนี้เอาให้ให้น้องอ่างเปาเนาะ อันเก่าไงตัวเองได้อันใหม่แล้วอะอันเก่าก็ให้น้องสิ
ก็ได้ค่ะ
เออ นี่มันเก่ามากแล้ว
ดูฟิล์มด้วยค่ะ
เออ
เป็นรอยแตกอย่างเลย
เก่ามาก
แต่ยังใช้ได้ดีอยู่เหมือนเดิมเลยนะ
โอเค เดี๋ยวมาม้า
ครั้งที่แล้วโหลดเกมมาเป็นร้อยเกมยังเครื่องไม่เต็ม
เดี๋ยวมาม้าขอเวลาสามนาทีนะคะ เดี๋ยวมาม้าไปเอาโทรศัพท์ใหม่ให้ ได้ไหม ขอเวลาสามนาทีได้ไหม
ได้
โอเค เดี๋ยวมาเจอกันใหม่นะคะ นี่เฟอร์บี้ได้โทรศัพท์ใหม่แล้ว ดีใจไหมคะลูก
ทำไมมันคุ้นๆนะคะ
ทำไม
สีพื้นหลังทำไมมันคุ้น
อ่ะลองถือดิ จับสิ
นี่ค่ะสีพื้นหลังคุ้นๆมากเลยค่ะ
เออ ไหนรุ่นอะไรดูสิ
รุ่นเดิม
<laughs> โทรศัพท์ใหม่แต่รุ่นเดิม ไหนลองเปิดดูซิ ใหม่ไหม หน้าจอใหม่ไหม ไหนลองเปิดสิ ว้าว
ไม่ได้ติดฟิ
ว้า ว
ล์ม
ใหม่มากเลยอ่ะ
แค่รู้สึกก็เหมือนไม่ได้ติดฟิล์มแล้วค่ะ เพราะมันเหนียว
อืม ใหม่เอี่ยมเลยค่ะ โทรศัพท์เฟอร์บี้ หัวเว่ย พีสามสิบ Pro
ว้าย หม่าม้าไปกดเข้า YouTube ทำไมอ่ะ
เออ นี่ เห็นไหม กล้องไลกาด้วยนะ เป็นไงอ่ะ
เฉ ย
อืม
อันนี้คืออันเดิมค่ะ แค่ไปอัปเดตมัน
<laughs> มาหมาล้างเครื่องให้ใหม่หมดเลย เพราะเฟอร์บี้เขาชอบโหลดอะไรมา
และ เราก็ไม่ได้ติดฟิล์มด้วยค่ะ เพราะว่าฟิล์มไม่มีใครติดได้เลยค่ะ
<laughs> มาม่าก็ซื้อฟิล์มมาให้ใหม่แล้วก็ซื้อเคสมาให้ใหม่นะคะแต่เมื่อกี้
แต่ฟิล์มแตก
<laughs> มามาม่าซื้อแบบล้ำเกินนะคะ มันเป็นแบบเป็นเป็นฟิล์มฟิล์มอะไรอะลูก ฟิล์มนาโนกันแสงสีฟ้านะคะ พอติดแล้วมันต้องฉายแสงด้วยเนี่ยไปเสียบกับเอาไปเสียบกับที่ชาร์จแบตนะคะ แล้วมันจะมีแสงออกมาเป็นแสงสีฟ้า แล้วก็เอามาฉายแสงมาม่าก็ไม่รู้นะคะ ว่ามันต้องทำแบบนั้น ก็คือทำจนพังเลยนะคะ แล้วก็สรุปไม่สำเร็จนะคะ ตอนนี้ก็เลยยังไม่ได้ติดฟิล์ม เดี๋ยวมาม่าจะสั่ง
แต่ว่าใสเอี่ยมมากเลย
เดี๋ยวมาม่าสั่งมาให้ใหม่นะคะ ฟิล์มโอเค เอาแบบธรรมดาไม่ต้องล้ำเนาะลูกเนาะ
หนูไม่ได้หมายถึงหน้าจอว่าไอสะอาดเอี่ยมหนูหมายถึงเคสค่ะ
เคสก็สะอาดเอี่ยมมาม่าซื้อเคสแบบใสมาให้
ดูดูอันเก่าดิคะ อันเก่าก็อันใสเหมือนกันูค่ะ
ด อันเก่าตอนซื้อมาก็สีนี้แหละ แต่พอใช้ไปเรื่อยๆมันก็กลายเป็นสีเหลือง
แล้วมันก็ใหญ่ขึ้นด้วยค่ะ
แล้วแล้วแล้วกระจกก็หายใช่ไหม จริงๆมันจะมีข้างหลังด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
โอเคค่ะ วันนี้ก็พอแค่นี้นะคะ เฟอร์บี้ได้โทรศัพท์ใหม่ happy ไหมลูก
happy มากเลยค่ะ
เอ้ ย โทรศัพท์ใหม่น่าอิจฉาจังเลย
โทรศัพท์ใหม่ไม่ติดฟิล์มค่ะ
โอเค bye bye
ตกก็คือแตกหมดเลยค่ะ
bye bye เพื่อนๆ
บ๊ายบาย ฝากกดกระดิ่งให้ช่อง Fleurby Family ด้วยนะคะ ฝากติดตามช่อง Fleurby Family ด้วยนะคะ